เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขับ เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ คันนี้เป็นรุ่น AMG Package จากโรงงานด้วยนะ และคันนี้นะฮะมาพร้อมกับของแต่งเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงครับ กระจังหน้าเป็นสไตล์ จี ที นะฮะแล้วก็เป็นสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะ ออปชั่นคันนี้ตัวเต็มด้วยนะ เพราะว่าไฟด้านหน้าเนี่ยได้เป็นโปรเจคเตอร์นะแล้วก็มี Daytime Running Light ในโคมนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะมีให้หมดนะ part AMG จากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับปั๊มเบรกเจ้าของเก่าก็เปลี่ยนมาให้นะ เป็นปั๊มเบรกขนาดใหญ่ขึ้นสไตล์ AMG และล้อแม็กนะเจ้าของเก่าก็เปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้ว โอ้โห ดูเต็มขึ้นเยอะเลยครับ คันนี้ภายในจะดีไซน์เป็นสีแดงตัดดำนะ แล้วก็มีโลโก้ AMG ให้ด้วยนะ ตรงบริเวณเบาะนะครับ คอนโซลกลางนะก็จะให้material ลายคล้ายๆ พวกอลูมิเนียมอะดูเท่สุดๆเลยครับ ออปชั่นดีด้วยครับ คันนี้มีเบาะปรับพับไฟฟ้ามาให้นะครับ มีนาฬิกากลางนะครับ แอร์จออโต้จัดเต็มครับ multifunction ซ้ายขวามีหมดครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะฮะ ถ้าเทียบกับปีก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรนะ เพราะว่าสภาพรถคันนี้ยังใหม่กริบอยู่เลยครับ อุปกรณ์จากเจ้าของเก่านะก็จะมีกุญแจสำรองให้ทั้งหมด สอง ดอกนะ แล้วก็book service ต่างๆมีครบเลยนะครับ ด้านหน้าว่าเท่แล้วดูด้านหลังครับ คันนี้เจ้าของเก่านะก็ดีไซน์ท่อด้านหลังนะ เป็นแบบท่อคู่สไตล์ AMG มาให้ด้วยครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ NP AUTO TRADE จัดให้ราคาพิเศษเลยครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับ ใครได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะ ด้านล่างตรงนี้มีช่องทางการติดต่ออยู่ อยากแชทอยากพิมพ์คุยแอดมาได้เลยครับ